เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 ซึ่งเป็นวันหลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหลับในชนรถตู้โดยสารส่วนบุคคลที่จอดซื้อของริมถนนพระราม 2 ในพื้นที่ตำบลนาโคกเพียงแค่1วัน ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยอีกหลายหน่วยงานได้ลงพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุที่มีผู้เสียชีวิต1ราย และผู้บาดเจ็บอีกหลายคน เพื่อวิเคราะห์หาปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุตามข้อสั่งการของนายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และนายณรงค์รักร้อย ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสมุทรสาคร ที่ให้ความสำคัญกับอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นสำคัญ เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตั้งร้านขายของตามไหล่ทางริมถนนทางเท้า ที่มีความพยายามในการแก้ปัญหามาหลายพื้นที่แล้ว แต่พบว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องการทำมาหากินไปด้วย แต่เมื่อเหตุการณ์น่าสลดนี้เกิดขึ้นจึงต้องหามาตรการเพื่อป้องกันการเกิดขึ้นครั้งต่อไปด้วยค่ะ สำหรับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุนี้มีหลายอย่าง ทั้งเรื่องของคนขับที่เป็นสาเหตุสำคัญ เพราะคนขับรถบรรทุกหลับในเนื่องจากวิ่งรถเกินเวลา ถือว่าขับรถด้วยความประมาทมาก ซึ่งมีหลักฐานที่ตรวจสอบได้จากระบบ GPS ของสำนักงานขนส่ง ซึ่งผู้ขับจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องนอกจากนั้นก็คือจุดตั้งร้านขายของที่อยู่ในพื้นที่ที่ห้ามขาย แม้ว่าจะอยู่ลึกเข้ามาแล้ว แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ ซึ่งเรื่องนี้จะต้องมีการเจรจาขอความร่วมมือจากผู้ค้าขายที่อาจจะต้องขยับร้านให้ลึกเข้าไปอีก เนื่องจากตรงบริเวณนี้เป็นทางโค้งยาว เมื่อรถเสียหลักอาจทำให้ควบคุมรถได้ยาก เสี่ยงที่จะพุ่งเข้าร้านค่ะสำหรับแนวทางการแก้ปัญหาหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเรื่องของคนขับรถที่ประมาทจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต แต่ว่าการแก้ปัญหานั้นต้องมองหลายมิติเพราะหากจะให้ควบคุมพฤติกรรมของคนขับทุกคนบนถนนให้ขับรถดี
สาครท่านณรงค์รักร้อยนะฮะ ท่านก็ได้มอบหมาย นะฮะให้ตัวผมเนี่ยนะครับ
มีวินัยไม่ประมาทอาจเป็นเรื่องยากเพราะจะรู้ว่าคนไหนขับฝ่าฝืนก็ต่อเมื่อเกิดเหตุแล้ว
หัวหน้าสำนักงานปภ. จังหวัดเนี่ย เป็นฝ่ายเลขา วันนี้เรามานี่คือมาเขาเรียก
แต่มาตรการหาความปลอดภัยให้กับผู้ที่ปักหลักข้างถนนควบคุมได้ง่ายกว่าอย่างน้อยก็ลดความเสี่ยง ลดอันตราย หากมีรถเสียหลักมาอีกก็ลดความรุนแรงของความสูญเสียนั้นได้ค่ะ
เหตุที่ต้องมาจุดนี้นะฮะเป็นคำถามที่ดีมาก มันเป็นเคสพิเศษว่าเพราะอะไรมันเป็นปัญหาบางครั้งเส้นผมบางภูเขาหรือจุดเล็กๆน้อยๆหรือเป็นปัญหาความ อะไรอ่ะ การบริการสาธารณะที่เราได้อย่างเราต้องเสียอย่างเนี่ยที่เราต้องมาพิจารณาเช่นหมายความว่าไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องการขายของข้างทางมีการพูดมานานละแล้วมันไม่เกิดเหตุสักทีพอไม่เกิดเหตุ ไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาก็ไม่แต่พอเกิดเหตุปุ๊บความสูญเสียของคนที่เสียไป ต้องกลับมาเป็นประโยชน์กับชาวบ้าน อย่างน้อยๆถ้าสมมุติพี่มาแล้วพี่มาไล่เลิกหมดโดยที่ไม่ ไม่ได้เกิดเหตุเลย พี่โดนชาวบ้านด่าแต่ถ้าเกิดเหตุมันจะสามารถใช้จุดเนี้ยไม่ได้หมายว่าเราเอาคนตายมาใช้งานนะฮะสูญเสียเราต้องได้อะไรขึ้นมาเอามาปุ๊บนะฮะเราเอามาช่วยว่าจะทำให้สมุทรสาครมันดีขึ้นไหมจุดพอดีอยู่ตรงไหนนี่คือจุดน่าสนใจของเคสนี้ครับการซื้อของริมทางหลวง
และจากการสอบถามไปยังผู้ค้าขายเกลือริมถนนตำบลนาโคกบอกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้คนขายของรู้สึกตกใจกลัวมาก เพราะไม่รู้ว่าจะมีรถเสียหลักพุ่งมาอีกวันไหน ถือเป็นเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุม แต่ว่าทุกวันนี้คนขายของก็พยายามตั้งจุดขายให้ปลอดภัย โดยวันที่ให้รถจอดให้ห่างจากถนน และเกือบทุกร้านก็ยังมีพื้นที่ข้างร้านให้รถมาจอดด้วย แต่รถบางคันก็ไม่ขับมาจอดด้านใน เลือกจอดด้านหน้าเพราะความสะดวกแต่หากทางเจ้าหน้าที่จะให้ขยับเข้าไปให้ลึกก็พร้อมจะทำ เพราะก็อยากขายของได้และขายได้แบบปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
คือความปลอดภัยอ่ะเราระวังกันอยู่แล้ว ตอนนี้คืออันนี้มันเป็นอุบัติเหตุ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เวลารถที่เขาจะมาซื้อกับเราเนี่ยส่วนใหญ่ปกติเขาจะจอดกันตรงไหน
เขาจอดขึ้นเรียบลงมาข้างล่างเลยค่ะ ไม่ได้จอดไหลทางค่ะ
บางเรามีการบอกไหมคะว่าเออเข้ามานะจอด
ก็มีค่ะ ถ้าจอดไหลทางเราก็จะบอกว่าให้เข้ามาข้างในหน่อย เพราะว่ามันอันตราย แต่อย่างนี้พี่เขาหลับในมาเราก็สุดวิสัยแล้วค่ะ
อย่างนี้ถ้าสมมติเขาจะให้เราขยับเข้าไปให้ชิดๆมากขึ้นเราพร้อมทำตามไหมคะเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยอะไรเงี้ย
อีกหน่อยหนึ่ง ได้ค่ะ ถ้ายังเขายังให้ขายอยู่เราก็ต้องทำตามเขา ใช่
ปกติแล้วหน้าร้านเราก็พอมีที่จอดอยู่แล้วไหมครับ
มีค่ะ มีที่จอดพอมีอยู่แล้ว เพราะว่านักท่องเที่ยวมาอะไรมาเราก็จะให้เขาจอดข้างในเลยจอดหลังร้านเลย
ด้านนายรัชศักดิ์มากสัมพันธ์นายกอบต.นาโคกบอกว่าบริเวณริมถนนพระราม2ฝั่งลงใต้ตำบลนาโคกจะมีร้านจำหน่ายเกลือตั้งขายอยู่รายทางประมาณ20กว่าร้านที่ขายมากันนานมากหากจะให้เลิกขายก็เห็นว่าจะยากเพราะกระทบกับการทำมาหากินแต่ก็จะมีการขอความร่วมมือผู้ค้าขายริมถนนให้ขยับพื้นที่ตั้งร้านให้อยู่ลึกทางถนนให้ได้มากที่สุดและจะต้องหาพื้นที่จอดรถให้กับผู้ซื้อไว้ด้วยซึ่งทางนายกอบต.นาโคกบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีอุบัติเหตุในลักษณะนี้เกิดขึ้นจะมีก็เพียงอุบัติเหตุทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับการค้าขายของริมทางแต่เมื่อเกิดเหตุครั้งนี้ขึ้นก็จะต้องมีการชี้แจงให้ผู้ค้าขายทุกร้านได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางจังหวัดเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกแล้วก็ไม่อยากให้มีความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ในเบื้องต้นก็น่าจะลงมาพูดคุยกัน แล้วก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการมีระยะร่น ตรงนี้ให้มีระยะร่นแล้วก็ที่จอดรถที่สำคัญคือที่จอดรถให้จอดรถพ้นไหล่ทางนะครับ ตรงนี้ถ้าจอดรถพ้นจากไหล่ทางมาแล้วเนี่ย ผมว่าช่วยได้เยอะนะฮะถ้าร้านค้าเราร่วมมือกันนะครับ ความปลอดภัยคนจอดซื้อของก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ
สัมภาษณ์ ดังนั้นการลงพื้นที่ก็เพื่อเป็นการหามาตรการในการป้องกันเหตุอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก แต่ว่าก็จะต้องหาจุดกึ่งกลางที่ไม่กระทบต่ออาชีพของคนขายของ เพราะหากจะไม่ให้ชาวบ้านขายของจุดนี้ ก็อาจจะกระทบถึงการประกอบอาชีพ และเรื่องการหาพื้นที่ให้ขายของก็ดูว่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนั้นก็จะมีการนำเข้าที่ประชุมของจังหวัด เพื่อใช้ในการวางมาตรการในการแก้ปัญหาต่อไปค่ะ